สวัสดีค่ะ วันนี้มินก็ได้หอยเจดีมานะคะ จะเป็นหอยน้ำจืดนะคะ เป็นหอยห้วยค่ะ นี่เลยจะเป็นตัวสีดำๆ เป็นเกลียวๆ ตูดจะยาวกว่าหอยขม รสชาติจะคล้ายๆหอยขม แต่ว่าจะมีความหวานกว่านะคะ
เอาลูกใหญ่ๆ
นี่เลยค่ะ มินก็จะมาทำกัน
ลูกใหญ่สุดละที่พี่จับ
หั่นตูดนะคะ ให้แม่บ้านหั่นตูดให้ สับตูดค่ะ ไม่ใช่หั่นตูด
มี
<laughs> สับตูดเพื่อที่เราจะได้ดูดง่ายๆค่ะ
มีกรรไกรหรือว่าครีมไหมแบบที่คุณแม่บอกว่า พี่เสี่ยวนิ้ว
ก็ประมาณนี้นะคะ
นิ้ว นิ้วหลุดอะไรอะ
ตอนแรกจะใช้เขียงอีกอันนึง แล้วทีเนี้ย ตอนแรกจะใช้เขียงอีกอันนึงนะ มันไม่ได้ ก็เลยต้องเอาเขียงเก่าๆข้างนอกอะค่ะ มาใช้เป็นเขียงไม้อะค่ะ มันจะถนัดกว่าเยอะเลย นี่ก็ประมาณนี้นะคะ มินก็ให้แม่บ้านทำ คือ คือเสียวก็เสียวค่ะ เสียวนิ้วจะหลุดมาก ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการแกงหอยนะคะ มินก็จะต้มน้ำให้เดือดนะคะ ก็อันดับแรกมินก็จะใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ผงฟ้าไทยลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ กะปิลงไปค่ะ กับเป็นกะปิมอญนะคะ แล้วก็หอมแดงค่ะ หอมแดงลูกเล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเทียมกับพริกไทยดำบด
ข้าวนี่เขาใส่ตอนไหน
ตำให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่หอยลงไปนะคะ หอยเจดีค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็รอเดือดนะคะ ทุกขั้นตอนก็คือรอเดือด แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ พอ พอเดือดไป พอเดือดแล้วนะคะ มินก็จะใส่ข้าวคั่วค่ะ ที่คั่วไว้นะคะ จะใส่ไม่เยอะมากค่ะ มินไม่ต้องการให้มันข้นเกินไปค่ะ ก็คืออยากได้กลิ่นของข้าวคั่วเฉยๆค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่เห็ด อ่า เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดฟาง แล้วก็พริกกะเหรี่ยงค่ะ แล้วก็ใส่ใบชะพูลงไปเลยนะคะ ใบชะพูนี่มิ้นใส่เยอะมากเลยนะ อันนี้ที่มิ้นถ่ายนี่คือใส่นิดเดียวนะคะ คือแบบใส่ให้ดูเป็นพิธีก่อน แล้วหลังจากที่ไอเนี้ย หลังจากที่มิ้นทำไปแล้วมิ้นมาใส่เพิ่มอีกแบบ โอ้โห เยอะมาก มิ้นซื้อมาสองกรัมใหญ่ๆค่ะ มิ้นใส่หมดเลย เพราะมิ้นชอบใบชะพูมากๆเลยนะคะ ก็แค่นี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วก็กินได้เลยนะคะ ไปกินกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับหอยห้วยค่ะ หรือว่าหอยเจดีนะคะ ก็คือหอยอันนี้เป็นหอยชนิดแรกเลยที่มิ้นกิน อ่า ที่มิ้นกินเป็นนะคะ ก็คือเพราะว่ามิ้นอ่ะ คือตอนเด็กๆอะไปหาตามห้วย ก็คือตรงข้ามบ้านมิ้นเนี่ยจะเป็นลำธารเป็นห้วยอะค่ะ ก็คือถ้ามิ้นมีคลิปเดี๋ยวมิ้นเอาขึ้นให้ดูนะคะ ก็คือ
อันนี้เป็นห้วยที่มิ้นถ่ายเมื่อปีที่แล้วนะคะ น้ำลดนะคะ จริงๆน้ำจะคือสูงอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนน้ำก็จะไหลประมาณนี้นะคะ ก็คือน้ำจะไหลตลอด แล้วก็จะเป็นหิน จะเป็นแบบหินน้ำตก คล้ายๆน้ำตกอะค่ะ จะเป็นห้วยคล้ายๆน้ำตกอะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มิ้นก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วเราก็เอาภาพมาให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ไปอีกเดี๋ยวมิ้นจะถ่ายมาให้ดูอีกบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
เออใช่
ก็จะเขียวข้างข้างๆก็จะแบบมีผักกุ่ม
หอยตะ
มีผักกูด ผักหนาม โอ้ เต็มไปหมดเลย แม่บ้านยังเก็บไปเลยค่ะ เยอะ เยอะมากๆเลยค่ะ
ได้ดู butterfly เยอะมากเลยอ่ะ
พามาเที่ยวบ้านคุณยายนะคะ บรรยากาศบ้านคุณยายก็จะประมาณนี้นะคะ
ว้า
นี่ค่ะมีน้ำด้วยปลาฉันจะให้ปลา
ว
พาพามาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ขาก่อนค่ะแม่
หนูว่าถ้าปลาอยู่ในน้ำนี่ปลามันต้องแบบสีใสๆแน่แบบ มันก็ว่ายเราก็มองไม่เห็น
เท้ายังไม่
นี่ท่าน้ำแถวบ้านนะคะท่าน้ำอยู่หน้าบ้านเลยค่ะเดินมาแค่ร้อยเมตรเท่านั้น
ล้างขาหนูค่ะแม่ นี่สวยมากนะพูด
เมื่อก่อนจะใหญ่มาก
ก็คือห้วยหน้าตรงข้ามกับบ้านมิ้นเลยค่ะ ก็คือตอนเด็กๆเนี่ยไปหาบ่อยมาก มันจะอยู่ตามซอกหินน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะ อ่ะ ก็ชื่อหอยว่าหอยเจดีค่ะ ก็คือมิ้นอะลองไป search โอ้โห กว่าจะหาข้อมูลได้ยากนะคะ มันไม่ค่อยมีเลยอะค่ะ ส่วนใหญ่มิ้นจะเจอแต่หอยเจดีที่เป็นของทะเล อันนี้เป็นหอยน้ำจืดนะคะ อ่ะ แล้วก็มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือตัวมันจะยาวๆดำๆค่ะ จะเป็นตัวสีดำ ก็คือรสชาติก็คือจะหวาน จะหวานกว่า รสชาติจะคล้ายๆกับ หอยอะไรอะ คล้ายๆหอยขมนั่นแหละ แต่ว่ามันจะหวานแล้วก็หอมกว่า นั่นแหละ ก็แล้วก็ใส่ต้มใส่ใบชะพูอะไรเงี้ย ใส่เยอะๆเลยค่ะ ก็คือมินชอบมาก ลืมบอกว่านี่น้ำพริกมินไปคลุกกับข้าวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีลูกฉิ่งหรือมะเดื่อชุมพรนะคะ นี่เลย มะเดื่อหรือลูกมะเดื่อลูกฉิ่ง มะเดื่อชุมพร อยากเรียกอะไรก็เรียกได้เลยค่ะ ตามแบบชื่อท้องถิ่นเลยมันมีหลายชื่อค่ะ บางคนก็บอกโอ๊ยไม่ได้เรียกอันนั้น มันไม่มีชื่ออันนี้หรอกค่ะ ชื่อท้องถิ่นมันอันนี้ใส่เห็ดด้วยนะคะ อืม อร่อยมาก กลิ่นใบชะพูทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามัน มันดี <laughs> อันนี้ลูกฉิ่งซื้อมาจากตลาด อืม นี่ค่ะ มะเดื่อฉิ่งเนี่ยมันจะออก มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นพวงๆ แต่คนชุมพรก็จะเรียกมะเดื่อชุมพร อืม อร่อยมาก หอมข้าวคั่ว หอมใบชะพู ต้องขยำใส่ข้าวค่ะ ไม่งั้น ข้าวมินี่คือยัง คือเวลามิ้นขยำกับน้ำพริกอะ ข้าวมันจะค่อนข้างเหนียว อืม ใส่เห็ดหูหนูลงไปด้วยค่ะ อื อันนี้มิ้นสั่งมาจากสังขละบุรีบ้านมิ้นเลยนะคะ ค่าส่งแพงกว่าค่าหอย เพราะเขาส่งไปรษณีย์ห้องเย็นไง มันก็เลยแพงกว่า มันคล้ายๆหอยขมแต่ว่าก้นมันยาวกว่า นี่ค่ะ มีตัวใหญ่กว่านี้นะคะ มีข้าวคั่วด้วยอร่อยมาก วันนี้มาจุบกันนะคะ <laughs> มิ้นเจอน้องแถวบ้านมิ้นเขาโพสต์ขายไง มิ้นก็อยากกินมาก มิ้นบอกค่าส่งเท่าไหร่ก็ได้ส่งให้พี่หน่อยอะไรเงี้ย เขาก็เลยส่งมาให้ ได้กินของบ้านเกิดนี่มันอร่อยจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่หอยเลี้ยงนะคะ หอยธรรมชาติ ถ้ามีหน่อไม้ก็ใส่หน่อไม้ได้นะคะ อันนี้แกง สูตรสไตล์แม่บ้านมิ้นแต่ว่าแม่บ้านมิ้นบอกว่า เขาไม่เคยเจอหอยอันนี้มิ้นก็ว่าใช่เหรอ หอยนี่มันมีทั่วไปนะตามห้วยตามบึงอืมมันไม่ได้อยู่ตามบึง มันจะอยู่ แหล่งน้ำที่แบบว่ามีน้ำไหลตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ ไม่ได้อยู่ในน้ำลึก ร้อนมาก วันนี้เปิดแอร์กินนะคะไม่รู้ว่าได้ยินเสียงแอร์หรือเปล่า มิ้นท์ใช้ไมค์อันนี้ เพราะว่า ไม่รู้จะปิดเสียงไมค์ด้วยเพราะแต่ถ้าใช้อันนี้นะโอ้โหเปิดไมค์เปิดอันนี้เขาเรียกอะไรนะ เปิดแอร์ไม่ได้เลยอะเพราะว่าช่วงนี้ร้อนมากจริงๆคือที่เมืองไทยใครใครอยู่เมืองไทยบ้างคือร้อนร้อนจัดอะจริงๆมิ้นโทรหาแม่ มิ้นโทรหาแม่มิ้นใช่ไหม แม่มิ้นบอกว่าจะไหม้อยู่แล้วเนี่ย เวลาดูดก็ระวังฝามันด้วยนะ บางคนบอกว่า ทำไมไม่ใช้ไม้จิ้มฟันมันไม่ได้อรรถรสกินหอยมันก็ต้องมันก็ต้องดูดกับปาก กินแกงหอยทีไรลืมกินข้าวทุกที อืม มะเดื่ออันนี้นะคะจะกรอบกรอบมากค่ะ ก็จะเอาน้ำพริกมาวางก็ไม่มีที่วาง ฝาดฝาดหน่อยๆค่ะ ชอบกินใบชะพูมาก ลูกโดด อื้อหือ รสชาติแบบ อร่อยมาก โอ้ย หมดแรง มินชอบแกงแบบใส่เปลือกไปเลยค่ะ มันได้กลิ่นของแบบ ห้วยอะ จริง มันได้กลิ่นของความแบบความบ้านนอกตอนที่มินอยู่บ้านนอกอะค่ะจริงๆ เดี๋ยวมินไปหาภาพที่แบบว่าอันนี้ไว้ต้นคลิปนะคะ ภาพห้วยหน้าบ้านมิน อยากกินผักอีนูนอะ กำลังหาอยู่นะคะ ใครขายบ้างในคนที่ดูมิ้นอยู่ใครขายบ้าง ทักหามิ้นได้นะคะ อยากกินอะ เผ็ดมาก หอมพริกไทยค่ะ เหมือนแกง วิธีทำเหมือนแกงเปิดหน่อไม้รอบที่แล้วเลย แต่ว่าแค่เปลี่ยนจากหน่อไม้เป็นหอย แค่นั้นเองค่ะ เปลี่ยนช้อน น้ำ สนใจสักตัวไหมคะ บางตัวมินก็ดูดไม่ได้ขึ้นเด้อมินก็เอาวางไว้แยกไว้ เดี๋ยวค่อยใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มกิน อยากให้ทุกคนได้กินจังเลย มันอร่อยกว่าหอยขมนะคะ แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่หอยที่มีขี้โคลนด้วยนะคะ มันไม่ได้แบบมีขี้โคลนเหมือนพวกหอยขม มันไม่ได้อยู่ตามขี้โคลนค่ะ มันอยู่ตามหินนะ มันเป็นหอยสะอาด แล้วก็มีหอยกาบอีก มันจะอยู่คู่กัน เดี๋ยวหามากินอีก สู้ตายมากค่ะ กับค่าส่ง ค่าส่งสองร้อยห้าสิบ มันเป็นห้องเย็นไง เขาต้องคิดค่าโฟมค่าอะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็ค่าหอยอันเนี้ยโลละร้อย สองโล สั่งมาสองโลค่ะ อื้อหือ อ่ะ มาจุ๊บหอยกัน มิ้นทำหม้อเบลเลอร์เลยนะคะ ให้แม่มิ้นบอกแม่บ้านว่าตักกินได้เลย ไม่รู้เขาจะกินไหมวะ เพราะว่า เพราะเขาเป็นคนกินยากอยู่นะ กินง่ายแต่ยากประมาณนั้นอะอย่างมิ้นนี่คือกินทุกอย่างที่ขวางหน้า รู้สึกเหนื่อยมากเลย <laughs> กับการดูดหอย แยกไว้ ตัวไหนดูดไม่ขึ้นต้องแยกไว้ หอยนี่ของโปรดมิ้นอยู่แล้วไม่ว่าจะหอยอะไรก็อร่อยสำหรับมิ้นอะใส่ลูกโดดลงไปด้วยนะ แทบจะสำลัก เนี่ยลูกใหญ่ๆ มันมีใหญ่กว่านี้อีกนะ ตัวนี้ตัดก้นสั้นไป ถ้าตัดก้นสั้นอ่ะมันจะไม่ค่อยดูดไม่ค่อยขึ้นนะคะ โอ๊ย <laughs> หรือว่าเราใกล้หมดแรง ดูดไม่ขึ้นเลยค่ะ อืม มีลูกแน่เลย เป็นสักๆคิดถึงกลิ่นของบ้านจริงๆนะ กินหอยอันนี้จริงๆ มันเป็นกลิ่นแบบเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ ดูดไม่ขึ้นอีกแหละ สักอย่างนี่คืออะไรอะทรายเหรอ ไม่ใช่ ลูกมัน ไข่มัน อือหือ ลูกใหญ่ๆนี่มีไข่ทุกตัวเลย โอ้ย มิ้นหมดแรงแล้วทุกคน ข้าวหมดจานนะคะ หมดจานแล้วก็หมดแรงด้วยมื้อนี้ <laughs> คือครบเลยค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยมากแล้วกินไปก็คิดถึงบ้านไปนะคะ ถามว่าคิดถึงบ้านแล้วทำไมไม่ไปเที่ยวบ้าน มันไม่ได้หมายถึงแบบนั้น คือเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว ก็คือ กลับได้กลับเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าความรู้สึกอะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะตอนเด็กๆอะโอ้อ่าห้วยอะไรเงี้ยห้วยแถวบ้านมีนะคือแบบ สวยมากลำธารอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ธรรมชาติอะมันก็เปลี่ยนเนาะแบบ มันเปลี่ยนอะคือพวกอ่าเส้นทางเดินน้ำอะไรเงี้ยเปลี่ยนหมดเลยนะคือเวลาเจอฝนเจอน้ำป่าอะไรเงี้ยพัดเพราะว่าบ้านมินเจอน้ำป่าตลอดเพราะว่าบ้านมินอยู่ตีนเขาค่ะหลังบ้านมินเป็นภูเขาข้างหน้าเป็นเป็นคลองค่ะ เจอทั้งฝนเจอแบบน้ำป่าไหลลงมานี่คือบ้านมินอะบ้านที่แม่อยู่นะคะน้ำท่วมทุกปี มินก็เลยไปปลูกบ้านไว้ให้แม่มินอีกหลังนึงแม่ก็ไม่เคยอยู่เลยให้ปวกอยู่ค่ะทุกวันนี้บ้านที่มินปลูกไว้คือคือให้ปวกอยู่นะคะใจดีค่ะให้ปวกอยู่ส่วนบ้านที่ <laughs> บ้านที่ปัจจุบันเนี้ย ปัจจุบันนี้ก็คือ เป็นบ้านแต่เล็กๆเลยตั้งแต่พวกมินเป็นเด็กๆอะค่ะ ตอนเด็กๆก็เวลาจะไปเล่นน้ำห้วยแต่ละทีก็ต้องแอบไปนะคะแม่ชอบตีก็ไม่เข้าใจว่าทำไมชอบตีจังเลยเวลาไปเล่นน้ำห้วยเขาคงจมน้ำกลัวจมน้ำอะเพราะว่า ห้วยเนี่ยเวลาน้ำมันขึ้นนะคะเด็กจมน้ำตายทุกปีแม่ก็คงกลัวละมั้งเมื่อก่อนไม่เข้าใจทำไมต้องตีเราด้วยอะไรเงี้ยโดนตีตลอดมิ้นอะมิ้นอะคือ ตอนเด็กๆโดนตีทุกวันเลย <laughs> ชอบไปเล่นน้ำคลองค่ะแล้วก็ชอบไปหาหอยหาปูเอาสวิงไปแบบไปหาสนุกค่ะตอนเด็กๆสนุกมากคงไม่มีโมเมนต์นั้นแล้ว จริงๆ <laughs> วันนี้ก็เป็นฉากใหม่นะคะอันนี้เป็นผ้าเฉยๆมิ้นเอาผ้ามาไว้ตรงฉากหลังให้มันแบบดูแบบเรียบๆแบบ อืม <laughs> มิ้นสั่งจากอันนี้สั่งจาก Lazada ผืนแล้วเท่าไหร่ไม่รู้เจ็ดสิบกว่าบาทนี่แหละเอ้ยร้อยกว่าบาท <laughs> โอเควันนี้มินก็อิ่มแล้วลูกฉิ่งก็เหลือกินมื้อต่อไปนะคะ มินจะคว่ำให้ดูมันมีอันนี้อยู่น้ำแกง อันนี้เดี๋ยวไปดูดเล่นค่ะ โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ